วันนี้เนี่ยพวกแกรอเลยนะเว้ย ฉันได้เงินมาแล้ว บอกได้เลยว่าเลี้ยงฉ่ำๆแน่นอนเว้ย <laughs> เออ ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ เฮ้ย เงินหายไปไหนวะ เนี่ยหรือว่าแกเป็นคนเอาไปฮะ
เอ้านี่จู่ๆมาโยนขี้ผมซะงั้นถ้าไม่เชื่อเนี่ยพี่ลองค้นดูก็ได้
แต่ฉันขึ้นรถแกเนี่ยแล้วมันหายอ่ะแกต้องรับผิดชอบดิวะ
คุณคะคือว่า
โอ้ยนี่อย่ามายุ่งเรื่องของคนอื่นได้ไหมหุบปากไปเลย
นี่พี่ชาย ถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็ขอกันดีๆก็ได้เงินแค่นี้เองผมให้พี่ชายขึ้นฟรีๆได้อยู่แล้วครับ
คุณฟังฉันก่อน
โอ้ยโถ่ยรำคาญหลบไปดิ
อุ้ย นี่คุณฉันเห็นนะว่าคุณเนี่ยเป็นคนขโมยเงินของผู้ชายคนนั้นไป
ก็ใช่ครับผมไม่เถียง ว่าแต่คุณเป็นญาติข้างไหนของไอ้หมอนั่นเหรอเห็นเดือดร้อนแทนกันจัง
ฉันก็ไม่ได้เป็นญาติข้างไหนของเขาหรอกแต่ฉันเนี่ยแค่ไม่อยากมีส่วนสมรู้ร่วมคิดกับโจร
โอ้โหโจรนะครับไอ้หมอนั่นเลยครับโจรก่อนที่คุณจะกล่าวหาผมเนี่ยฟังผมอธิบายก่อนนะครับ
งั้นก็รีบว่ามาไม่งั้นเนี่ยฉันจะโทรเรียกตำรวจมาจับให้เข็ดเลย
นี่ยังเป็นลืมอะไรป่ะ1,000เอามา
ไม่ลืมหรอกพี่ เอ้า
<laughs> รอดตัวไปนะ <laughs> เจ๊ เจ๊เงิน
ค่าอะไรไม่ทราบ
ก็ค่าคุ้มครองไงเสียอำนาจเนี่ยให้ฉันเนี่ยมาเก็บค่าคุ้มครองใครก็ตามที่ขายของในพื้นที่ของเสียเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าคุ้มครองเร็วๆอย่ามาโยกโยเสียเวลา
ฉันจ่ายค่าเช่าไปแล้วทำไมฉันต้องจ่ายค่าคุ้มครองด้วยฮะ แถวนี้ก็ไม่เห็นมีหมาสักตัวเลยนอกจากที่ยืนเห่าอยู่เนี่ย
อ้าวปากดีนักนะฮะแล้วจ่ายไม่จ่าย
ไม่จ่ายเว้ย ฝากไปบอกเสียด้วยนะเห็นใจคนทำมาหากินบ้างอย่าเอาเปรียบกันนะ
ไม่จ่ายใช่ไหม
โอ้
จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้
ได้
พอได้แล้ว โอ๊ยพอได้แล้วข้าวของฉันพังหมดแล้วแล้วแบบนี้ฉันจะเอาอะไรขายล่ะ
มานี่เลยมานี่ นี่แค่สั่งสอนเบาๆนะเว้ยว่าอย่ามาแข็งข้อกับเสีย จ่ายไม่จ่ายสรุปอะจ่ายมา เร็ว
จ่ายแล้วจ่าย นี่จ้ะ
ก็แค่นั้น โดทำให้เป็นเรื่องใหญ่ จะลองดี เอ้ามีอีกร้านนี่หว่า เฮ้ย ไปเจ๊
พังหมดเลย แล้วทีนี้ฉันจะเอาผลไม้ที่ไหนขายเนี่ย
คนอะไรอ่ะเร็วได้ใจจริงๆเลยไปค่ะไปเอาเรื่องมันกัน
โอ้ยใจเย็นๆคุณ จะทำอะไรเนี่ยมันต้องวางแผนนะครับ ตัวเท่าลูกแมวเนี่ยอย่าห้าวนักได้ไหม ทีนี้คุณก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่า ผมเนี่ยจะเอาเงินไปคืนเจ๊แอนแกเพื่อเป็นค่าเสียหายที่หมอนั่นมันพังร้านแก
เดี๋ยวนะคะ เจ๊แอนที่ขายผลไม้ในตลาดเหรอคะ
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่เนี่ยเจ๊แอนคนนี้แหละทำไมเหรอครับ
เขาเป็นพี่สาวฉันเองค่ะที่หนีตามผู้ชายออกจากบ้านมาหลายปีแล้วอะ พี่แอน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  พี่แอนพี่แอนอย่าไปเลยนะ พี่รักผู้ชายคนนั้นมากกว่าคนในครอบครัวพี่ถึงจะทิ้งพวกเราไปอยู่กับเขาอะ
พี่จะอยู่ได้ยังไงแกไม่เห็นเหรอว่าแม่ไล่พี่ยังกับหมูกับหมา
พี่แอนแม่เขาหวังดีกับพี่มากเลยนะเขากลัวว่าผู้ชายคนนั้นน่ะจะหลอกพี่อ่ะพี่อย่าไปเลยนะพี่แอนนะ
ไม่มีทาง พี่คอสอ่ะเขาไม่มีทางทิ้งพี่แน่นอน
พี่แอน
ปล่อย
พี่แอนกลับมาอย่าไป พี่แอน พอดีฉันได้ข่าวว่าพี่แอนเนี่ยมาค้าขายอยู่แถวนี้จ้ะฉันก็เลยมาตามหา
เจ๊แอนเนี่ยผมรู้จักดีครับเขาเช่าห้องอยู่ตึกเดียวกับผม เดี๋ยวผมพาคุณไปหาเขาเองครับ
เฮ้ยงั้นเรารีบไปดีกว่าค่ะฉันคิดถึงพี่สาวจะแย่อยู่แล้ว พี่แอน
บิวบิวน้องพี่นี่มาได้ยังไงอะ
อ๋อ พอดีว่าฉันเนี่ยบังเอิญเจอเขาอ่ะ เขาบอกว่าเขารู้จักพี่แอน ฉันก็เลยให้เขาพามา
จ้ะ
พี่แอน พี่แอนเป็นยังไงบ้างอ่ะ พี่แอนรู้ไหมว่าฉันคิดถึงพี่แอนแล้วก็เป็นห่วงพี่แอนมากเลยอ่ะ แล้วพี่คอสอะพี่
พี่เลิกกับเขานานแล้วแหละ พี่คอร์ดอะ มันหนีไปอยู่กับเมียน้อยแล้ว
ถ้างั้น เรากลับบ้านกันนะพี่
บิว พี่จะกลับไปได้ยังไงแกก็รู้ แม่อะเขาคงไม่ให้อภัยพี่หรอก
โอ้พี่แอน แม่เขาให้อภัยพี่ตั้งนานแล้ว พี่รู้ไหมว่าแม่เขาเป็นห่วงพี่มากเลยนะ ไม่งั้นอ่ะเขาคงไม่ให้ฉันมาตามหาพี่ถึงที่นี่หรอก
จริงเหรอบิว พี่อะตั้งใจว่าพี่อะจะเก็บเงินสักก้อนหนึ่งแล้วก็เอาไปลงทุนทำมาหากินที่บ้าน แต่ว่า พี่โดนไอเสียอำนาจอะมันรีดถ่ายค่าคุ้มครองอะจนทุกวันเนี้ยพี่แทบไม่เหลืออะไรแล้วอะ
นี่ครับพอดีว่าผมเห็นมันตอนที่มันถ่ายเงินเจที่ตลาดอะแล้วมันก็มาขึ้นรถสองแถวผมพอดีผมก็เลยเล่นกลนิดหน่อยเอาคืนมาให้ครับ
ขอบใจมากนะตั้ม
ไม่เป็นไรครับคนหาเช้ากินค่ำอย่างเราเนี่ยมันก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วว่าแต่ผมมาสงสัยอย่างหนึ่ง ว่าไอ้หมอนั่นมันเป็นคนของเสี่ยอำนาจจริงหรือเปล่าเพราะว่าผมเนี่ยเคยขับรถที่เสี่ยเขานะครับเขาไม่ใช่คนที่จะมาขูดรีดคนหาเช้ากินค่ำอย่างพวกเรานะครับแล้วถ้าใช่จริงเนี่ยป่านนี้เจ๊โดนขึ้นค่าเช่าที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรื่องนี้ผมช่วยเองครับ ฮัลโหลสวัสดีครับเสี่ย ผมตั้มเองนะครับ
อ้าวไอ้ตั้มเหรอตั้งแต่ออกรถขับเองแกนี่หายหัวไปเลยนะรายได้เป็นไงบ้างล่ะ
ก็พอเลี้ยงตัวเองได้ครับเสี่ยเอ้ยเสี่ยครับไม่ทราบว่าเสี่ยได้ส่งคนมาเก็บค่าคุ้มครองที่ตลาดบ้างหรือเปล่าครับ
ฮะเก็บค่าคุ้มครองจะบ้าเหรอแค่ค่าเช่าพวกพ่อค้าแม่ค้าก็จะแย่อยู่แล้วจะต้องไปซ้ำเติมกันอีกทำไมล่ะ
แต่คนที่มาเรียกเก็บค่าคุ้มครองเนี่ยเสี่ยเขาบอกว่าเสี่ยเป็นคนให้มาเก็บเองนะครับ
เฮ้ยมันกล้าอ้างชื่อเสียเลยเหรือวะแบบนี้ไว้ไม่ได้รู้จักเสียน้อยไปซะแล้วตั้ม ถ้ามันมาคราวหน้าแกช่วยบอกเสียทีเสียจะส่งลูกชายคุณโตของเสียไปจัดการมัน
ได้เลยครับเสี่ยขอบคุณมากนะครับ
เออ ขอบใจมากตั้มแค่นี้ก่อนนะ
ครับครับ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าไม่ใช่เสียแน่นอน
ผลไม้จ้า ผลไม้ไหมจ้า
ผลไม้ค่ะ
เอ้ย <laughs> ตังค์เลยเดี๋ยว ตังค์อะเจ๊
เออ ฉันขอโทษนะพอดีว่าแม่ฉันป่วยอ่ะน้องสาวฉันอ่ะก็เลยเอาเงินไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลแม่หมดอ่ะ
จริงจ้ะพี่ พี่สาวฉันไม่ได้โกหกนะจ๊ะ
อะไรวะ จะมาทวงเงินทั้งทีแต่แม่กระดันป่วยเนี่ยนะ
โถพี่ เรื่องแบบนี้ใครมันจะไปห้ามกันได้ล่ะจ๊ะ
เออ พี่จ๊ะ งั้นเอาแบบนี้นะจ๊ะ วันนี้ให้พวกฉันขายของก่อน แล้วพรุ่งนี้พี่ค่อยกลับมาเอาใหม่ดีไหมจ๊ะ
วันนี้เนี่ย ฉันไม่เอาก็ได้ แต่แกอย่าเบี้ยวนะเว้ย ฉันบอกกันเลยว่าถ้าแกเบี้ยวเนี่ย แกโดนหนักกว่าครั้งที่แล้วแน่ <laughs> โอ้โห
ฮัลโหลค่ะคุณตั้ม ปลากินเหยื่อแล้วนะคะ
โอ้ยเก่งอะหลบไปที
พี่แอนเตรียมตัวนะพี่ มันมาแล้ว
อืม
ฮัลโหล มันมาแล้ว
ว่าไงยืนบื้อไหมวะตามสัญญาอะตามสัญญา
จ้ะเออ แต่ว่าขอถามอะไรหน่อยสิทำไมเสี่ยถึงไม่มาเก็บเงินเองอะจ๊ะ
โอ้ยอย่าพูดมากได้ไหมฮะเรื่องแค่นี้เนี่ยเสียเนี่ยเขาไม่มาเสียเวลาหรอกเว้ย
ใช่ เรื่องแค่เนี้ยเสียเขาไม่มาให้เสียเวลาหรอกเขาส่งให้ลูกชายมาก็พอ
โอ้ยลูกชายเสียคนไหนวะ เฮีย
ฉันก็นึกว่าใครแอบอ้างชื่อพ่อมาขูดรีดเงินแม่ค้าพวกนี้ที่แท้ก็ไอ้น้องชายไม่รักดีอยู่ฉันนี่เอง
ใครใช้พ่อมาตัดเงินเดือนฉันอะฮะโอ้
ก็แกเนี่ยเที่ยวแบมือของเงินไปวันๆงานการก็ไม่ทำเรียนก็เรียนไม่จบเอาแต่เมาหัวลาน้ำแบบเนี้ยฮะ
ก็ใครก็จะไปทำงานให้มันโง่อะฮะสมบัติพ่อก็มีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ใช่เหรอฮะ
แกไม่น่าเกิดมาเป็นน้องฉันเลยไอ้น้องไม่รักดี นี่หัวสมองแกคิดได้แค่นี้เองเหรอวะ เอาชื่อพ่อมาแอบอ้างมาขูดรีดเงินแม่ค้าแบบเนี้ยถ้าพ่อรู้นะพ่อเอาแกตายแน่
เฮียอย่าฟ้องพ่อนะเฮียคือฉันสัญญาฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอ่ะแต่ขอร้องจริงอย่าบอกพ่อนะเฮียนะ
เสียใจด้วยนะไอ้น้องรัก เฮียนี่เกลียดจริงๆเลยไอ้พวกที่ชอบรังแกคนที่อ่อนแอกว่าเนี่ย นักเลงจริงอ่ะเขาไม่รังแกคนที่ไม่มีทางสู้หรอกเว้ย เสือมันต้องกัดกับเสือไม่ใช่มาหาเรื่องแมวแบบนี้ จำใส่สมองของแกไว้ เฮ้ยเอาตัวไปดิ
ไอ้ปล่อยด้วยไอ้ปล่อย
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่น้องชายของผมเนี่ยมาทำให้ทุกคนเดือดร้อน ส่วนเรื่องเงินเนี่ยเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองต้องขอโทษจริงๆครับ ไป
โอ้เฮียเฮียไม่ฟ้องพ่อดิเฮียเฮียเฮีย
หมดเรื่องหมดราวสักทีนะครับ นี่คุณก็เจอพี่สาวแล้วด้วย ถ้างั้นคุณจะเอาไงต่อครับ
ฉันกับพี่แอนคุยกันแล้วค่ะ ว่าจะอยู่ต่อช่วยกันทำงานเก็บเงินสักก้อน แล้วก็ค่อยกลับบ้าน
ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยครับ ถ้าคุณจะกลับบ้านเมื่อไหร่เนี่ย บอกผมได้เลยนะครับ ผมขออาสาขับรถไปส่งคุณเอง
โอ้โห บ้านฉันไกลมากเลยนะคะ คุณขับไหวเหรอ
โอ้โหไหวอยู่แล้วสิครับ ถ้าไม่เชื่อเนี่ย คุณลองไปนั่งรถเล่นกับผมดูไหมล่ะครับ
นี่จีบปะคะเนี่ย
รู้แล้วยังจะถามอีกเหรอครับ
ตาบอดตาบอด กลับบ้านไปอย่าตาบอดเอ้ยไปไปไป เฮ้ยเฮ้ย
มึงแกล้งคนตาบอด สนุกนักมึงไง
แล้วไงอ่ะมึงว่างมากเหรอมึงอยากเป็นพระเอกไงมา
ไปดิล้ออะไรอ่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
มึงคิดว่าจะหนีกูพ้นเหรอ ไออ่อน
พี่ผมไม่รู้เรื่องเลยเลยพี่
ถ้ามึงไม่รู้เรื่อง แล้วมึงจะวิ่งหนีทำไมวะ มึงคิดว่ากูจะเชื่อมึงเหรอ ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย อิงฟ้า อิงฟ้า ช่วยด้วยครับ ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ อิงฟ้า ใครก็ได้ช่วยด้วย
เรื่องตอนนั้นทำให้เธอถึงขั้นตาบอดเลยเนี่ย ต้องทำอะไรสักอย่างละ เดินระวังหน่อยสิ
ขอบคุณค่ะ พอดีตาฉันมองไม่เห็น
เฮ้ยระวัง
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นก็ดีละ
แต่ก่อนสิคะคุณ ทำไมคุณถึงตามช่วยฉันบ่อยๆล่ะคะ
คือผมมีน้องสาวคนหนึ่งที่ตาบอดเหมือนคุณนั่นแหละครับแต่ตอนนี้เขาเสียไปแล้วพอผมเห็นคุณก็เลยนึกถึงเขาครับผมก็เลยอยากช่วยคุณก็แค่นั้นเองครับ
ฉันเสียใจเรื่องน้องสาวของคุณด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับว่าแต่คุณตาบอดตั้งแต่เกิดหรือเปล่าครับ
ไม่หรอกค่ะ เป็นเพราะอุบัติเหตุนะคะ พอดีฉันเข้าไปช่วยพี่ชายที่โดนนักเลงทำร้าย ก็เลยโดนฟาดหัวไปด้วย จนสมองกระทบกระเทือนทำให้ตามองไม่เห็นนะคะ
โชคร้ายจังเลยนะครับแล้วคุณจำหน้าคนที่ทำร้ายคุณได้ไหมครับ
ฉันจำไม่ได้หรอกค่ะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก มันคงเป็นความโชคร้ายของฉันเอง ฉันก็เลยพยายามพึ่งพาตัวเองให้ได้เร็วที่สุดนะคะ
คุณนี่มองโลกในแง่ดีจริงๆเลยนะครับหวังว่าสักวันคุณต้องมีโอกาสหายแน่ๆครับงั้นถ้าไม่รังเกียจให้ผมดูแลคุณแทนน้องสาวของผมไปก่อนแล้วกันนะครับ อุ๊ย
ขอโทษนะคะ เจ็บมากไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ ไป
โอ๊ย
ถ้าไม่มีผมสักคน คุณจะอยู่ยังไงเนี่ย
ขอโทษค่ะที่ทำให้เป็นภาระ
ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นไม่ต้องกลัวนะผมสามารถดูแลคุณไปตลอดชีวิตได้เลย
จริงเหรอคะฉันมีโอกาสได้มองเห็นอีกครั้ง ฉันอยากเห็นหน้าคุณเป็นคนแรกเลยค่ะเพราะคุณคือคนพิเศษของฉัน
ถ้าเกิดคุณมองเห็นจริงๆคุณจะจำผมได้เหรอ คุณไม่เคยเห็นหน้าผมนี่
จำได้สิคะ ฉันจำเสียงอบอุ่นของคุณได้เสมอ
ถ้าคุณได้เห็นหน้าผมจริงๆคุณอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะ
ไม่มีทางค่ะ
นี่กระต่ายน้อยของผม
มาถึงบ้านฉันแล้วค่ะ
เฮ้ย มึงจะมาหลอกอะไรน้องสาวกูอีกวะมึงดูสภาพน้องสาวกูดิน่าสมเพชไม่พออีกเหรอฮะ
พี่โมเดลใจเย็นๆนะคะ นี่พี่ไอเอง เขาไม่ได้มาหลอกอะไรฉัน เขามาดูแลฉันต่างหาก
ดูแลอะไรอิงฟ้ามันไม่ได้ดูแลหนู ก็มันเป็นคนทำให้หนูตาบอดนี่ไง
จริงเหรอคะ พี่ไอ
ใช่ แต่มันเป็นอุบัติเหตุ ผมไม่ได้ตั้งใจจริง
ไม่อิงฟ้าอย่าไปเชื่อมันมันนี่แหละเป็นพวกนักเลงที่มาดักทำร้ายพี่อ่ะ มันทำให้หนูต้องโดนลูกหลงต้องทำให้หนูตาบอดแบบเนี้ย
ๆไม่ใช่อย่างนั้นนะอิงฟ้า
มิน่าล่ะ คุณถึงได้แกล้งทำเป็นดีกับฉัน เสียแล้วนี่ ฉันคิดว่าคุณเป็นคนจริงใจ ที่แท้จะหลอกให้ฉันตายใจแค่นั้นใช่ไหม
ไม่อิงฟ้า ผมไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะอิงฟ้า
อิงฟ้าหนูเข้าบ้านไปก่อนเลยพี่จัดการมันเอง ไปสิ ไปสิ มึงทำให้น้องสาวกูตาบอดไม่พอเหรอ มึงยังไปทำให้น้องสาวกูเสียใจอีกอะมึงไม่โคตรชั่วในโลกเลย กูขอร้องเลยปะวะ มึงออกไปจากชีวิตน้องสาวกูได้ปะวะ ฮะ กูขอร้องเลยอย่าให้น้องสาวกูเสียใจไปมากกว่านี้ได้ปะวะ
ที่ผ่านมาผมผิดไปแล้ว แต่เพราะน้องสาวคุณทำให้ผมสำนึกตัวได้ แล้วก็เลิกเป็นนักเลงผมจะไม่ขอให้คุณยกโทษให้ผม แต่ขอให้ผม ได้ชดใช้ความผิดครั้งนี้ได้ไหม
ชดใช้เหรอ ถ้ามึงอยากชดใช้มากอะมึงเอาตามึงมาให้น้องสาวกูเลย
ได้ เอาไปเลย
นี่มึงยอมตาบอดแทนน้องสาวกูได้จริงเหรอวะ ฮะ
ชีวิตผมมันคงไม่มีความหมายอะไร ถ้าไม่สามารถทำให้ผู้หญิงที่ผมรักกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง
ไอ ไอ
อิงฟ้า
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะไอฉันยกโทษให้คุณแล้ว ถ้าคุณตาบอดใครจะดูแลฉันล่ะคะ
ผมยอมตาบอดเองซะดีกว่า มันไม่ใช่ความผิดของคุณเลย ให้ผมได้ชดใช้บาปในใจของผมเถอะนะ
ไม่ค่ะ ไม่ ถึงมันจะเป็นความโชคร้ายของฉัน แต่ก็ยังมีความโชคดีที่ได้พบกับคุณ
แม่กระต่ายน้อยของผม
เอาละเอาละ โอเค ฉันเชื่อว่านาย จริงใจกับน้องสาวฉันจริง ฉันจะบอกความจริงบางอย่างกับนายฉันได้ไปคุยกับหมอมาแล้วหมอบอกว่าตาของน้องสาวฉันยังมีโอกาสหายได้แต่มันก็ต้องใช้เวลานะนายรอได้เปล่า
จริงเหรอครับ ต่อให้นานแค่ไหน ผมก็จะรอ แม่กระต่ายน้อยคุณได้ยินใช่ไหมว่าคุณจะสามารถกลับมามองเห็นได้อีกครั้งหนึ่ง
ดีใจจังเลยค่ะฉันจะมีโอกาสได้เห็นหน้าคุณแล้ว
งั้น ฉันฝากดูน้องฉัน จนกว่าน้องสาวฉันจะหายดีได้ปะวะ
ได้ครับผมจะดูแลอิงฟ้าตราบเท่าที่ผมยังมีลมหายใจ แม่กระต่ายน้อยของผม